สวัสดีค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชเหมือนเดิม ซึ่งวันก่อนคุณครูก็ได้พูดไปแล้วว่า ส่วนประกอบของพืชประกอบไปด้วยอะไรบ้างทวนกันอีกรอบนึงส่วนประกอบของพืชก็ประกอบไปด้วยรากลำต้นใบดอกและผล คลิปก่อนหน้านี้คุณครูได้พูดไปในส่วนของรากไปแล้วโดยคุณครูบอกว่ารากจะมีส่วนประกอบด้วยกัน3ส่วน3ชนิดก็คือรากแก้วรากแขนงและรากฝอย3ชนิดยังจำได้อยู่ไหม วันนี้คุณครูจะมาพูดในส่วนของอื่นๆส่วนแรกที่คุณครูจะพูดถึงก็คือลำต้นเด็กๆลำต้นทำหน้าที่อะไรลำต้นจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหารถ้าในส่วนของการลำเลียงน้ำมันจะมีท่อเราจะเรียกว่าท่อลำเลียงน้ำเรียกตามตัวเลยท่อลำเลียงน้ำจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช และลำเลียงน้ำ ไปสู่ใบเพื่อใช้ในการ สังเคราะห์แสงเพื่อใช้ในการสร้างอาหารอีกท่อหนึ่งก็คือจะเป็นท่อลำเลียงอาหารท่อลำเลียงอาหารเนี่ยจะเป็นท่อที่สร้างขึ้นจากใบ สร้างขึ้นจากใบเพื่ออะไรเพื่อเนี่ยสามารถที่จะให้มันเนี่ยสามารถเอาอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้อย่าลืมนะส่วนประกอบของลำต้นจะมีด้วยกัน2ท่อก็คือท่อลำเลียงน้ำกับท่อลำเลียงอาหาร ต่อไป ใบ ในส่วนของใบ ใบจะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันตามชนิดของพืชแต่ใบมีหน้าที่หลักก็คือมีหน้าที่ในการสร้างอาหารมีหน้าที่ในการหายใจและมีหน้าที่ในการคายน้ำโดยเด็กๆใบพืชทุกชนิดนะลูกนะใบพืชทุกชนิดจะมีปากใบปากใบอยู่ยังไงเด็กๆดูสีเขียวๆที่ครูขยายขึ้นมาที่ครูทำขึ้นมานี่คือปากใบถ้าเป็นรูปข้างล่าง รูปข้างล่างจะเป็นลักษณะของปากใบที่เปิด ปากใบที่เปิดแล้วรูปข้างบนจะเป็นในลักษณะของปากใบปิดปากใบมันจะเปิดและก็ปิดได้ ปากใบทำหน้าที่อะไรล่ะปากใบทำหน้าที่ในการหายใจ พืชก็ต้องหายใจถูกไหมคะปากใบทำหน้าที่ในการหายใจโดยมีการแลกเปลี่ยนแก๊สทางปากใบและอีกอย่างหนึ่งของหน้าที่ของปากใบก็คือทำหน้าที่ในการคายน้ำออกมาจากปากใบอย่าลืมพืชก็มีการหายใจหายใจทางไหนก็หายใจทางปากใบ ต่อไปที่คุณครูจะพูดก็คือ ส่วนประกอบของดอก ยังจำได้อยู่ไหม พืชมีส่วนประกอบของดอกอะไรบ้าง โดยวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพูดถึงส่วนประกอบของดอกจะประกอบไปด้วยเกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้ กลีบดอกและกลีบเลี้ยงเด็กๆ ถ้าเกสรตัวเมีย ตรงไหนที่เป็นเกสรตัวเมียคะบริเวณตรงนี้เกสรตัวเมียทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เกสรตัวเมียทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียต่อไปเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้อยู่ตรงไหนเกสรตัวผู้อยู่ตรงนี้ลูกนี่เกสรตัวผู้สีแดงๆนี่คือเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อันนี้ก็คือเกสรตัวผู้ ต่อไป กลีบดอก กลีบดอกทำหน้าที่อะไร กลีบดอกมักจะมีสีสันที่สวยงามถูกหรือไม่กลีบดอกจะมีสีสันที่สวยงาม กลีบดอกหนึ่งเลยทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสรห่อหุ้มเกสรพวกนี้แหละ เกสรพวกนี้แหละลูก เกสรพวกนี้จะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสรที่ยังอ่อนอยู่ โดยกลีบดอกจะมีสีสันที่สวยงาม มีกลิ่นที่หอม เพื่ออะไร เพื่อช่วยล่อแมลง ล่อทำไม ล่อให้มันมาผสมเกสรพอมันผสมเกสรปุ๊บ มันก็จะมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดเป็นผลขึ้นมาอันนั้นก็คือหน้าที่ของกลีบดอก สุดท้ายก็คือกลีบเลี้ยงเด็กๆ กลีบเลี้ยงคืออันไหน กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงก็คืออันสีเขียวๆข้างล่างนี่2กลีบนี้ลูกเห็นไหม2อันนี้คือกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มส่วนต่างๆของดอก ในขณะที่ดอกมันยังอ่อนอยู่ หรือในขณะที่ดอกมันยังตูมอยู่ เพื่อที่จะปกป้องแมลง ปกป้องอันตรายจากภายนอกไม่ให้มาทำลายดอกมันได้ก็คือห่อหุ้มส่วนที่ยังอ่อนอยู่ที่ยังตูมอยู่ นั่นคือส่วนประกอบของ ดอกทวนอีกรอบหนึ่งส่วนประกอบของดอกประกอบไปด้วย 1 เกสรเพศเมีย 2 ก็คือเกสรเพศผู้ 3 คือกลีบดอก 4 คือกลีบเลี้ยง ภาระงานวันนี้ ภาระงานวันนี้ไม่ยากเหมือนเดิม ภาระงานวันนี้จะให้พวกหนูวาดภาพ ส่วนประกอบของดอก วาดภาพส่วนประกอบของดอกให้สวยงาม แล้วให้หนูชี้ส่วนประกอบของดอกให้ถูกต้อง อันไหนคือเกสรเพศผู้ อันไหนคือเกสรเพศเมีย อันไหนคือกลีบดอก และอันไหนคือกลีบเลี้ยง วาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม จากนั้นถ่ายรูปส่งมาให้คุณครู วงเล็บนะลูกนะ ทำงานให้สวยงาม ทำงานให้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนกลับไป สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ